มหกรรมการเก็บห้องยังไม่จบค่ะ คือพรุ่งนี้จะย้ายแล้ว แต่วันนี้ก็คือยังเก็บของอยู่ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือน่าจะเป็นเสื้อผ้า นี่คือพยายามแล้วนะทุกคน พอดีเมื่อวานพี่เจ้าของห้องเอาถุงใหญ่ๆแบบนี้มาให้ นี่ เต็ม แล้วก็พวกเป็นกล่องๆแบบนี้คิดว่าน่าจะยกไปได้เลย เป็นถุงแบบนี้ก็ถือไปเลย นี่แล้วนี่ฉันจะทำยังไงกับกองที่เหลืออยู่ตรงนี้ โอ้ my god และนี่ก็คือสภาพห้องของเรานะตอนนี้นะฮะ ของกองเต็มไปหมด นี่คือรองเท้าของทุกๆคนในห้องนะ ที่จะต้องขนไป ดูสิ กระเป๋าเดินทางอีก หก เจ็ด แปด ใบ และเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดทั้งมวลในนี้ห้องนี้ต้องออกไปให้หมด ตอนเนี้ยติ๊กอยู่บ้านคนเดียวเว้ยทุกคน อาจจะต้องแบบทยอยเก็บเล็กเก็บน้อยไปบ้าง เดี๋ยวในของส่วนรวมเนี่ยเดี๋ยวรอพวกเพื่อนๆร่วมห้องเนี่ยมาแล้วมาช่วยกันอีกที ตอนนี้ก็จะพยายามเก็บของตัวเองไปก่อนให้ได้มากที่สุด อย่างเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ เราก็จะปึ๊บ พับ แล้วก็จะโยนลงไปในถุง เลย ยัด จบ ของเยอะมากค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่อีกครั้งแล้วสินะที่ฉันต้องโยกย้าย หลังจากอยู่ที่นี่มาสองปีนะคะ ก็ถึงเวลาต้องย้ายห้องค่ะทุกคน เพราะว่าห้องนี้เขาถูกขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนในห้องเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกชิ้นต้อง move ออกไปหมดค่ะ โชคดีที่ว่าเรา move ไปไม่ไกลมาก การขนย้ายอาจจะไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดหรือเปล่านะคะ สำหรับเช้าวันนี้นั้นก็คือห้องรกไปหมดของเต็มบ้าน ซึ่งเดี๋ยวทุกคนอาจจะช่วยกันย้าย ส่วนตัวดิฉันนั้นแอบหนีไปเรียนจ้ะ เดี๋ยวไปเช็คชื่อที่โรงเรียนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยเขาขนของนะคะ ยังไม่เคยเห็นห้องใหม่เลยทุกคนว่าที่จะต้องย้ายไปเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราส่งท้ายห้องนี้ก่อนนะที่เราอยู่มาเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะต้องย้ายนะคะ เพราะว่ากะจะอยู่ห้องนี้ไปตลอดแล้ว มุมมาเวลนะคะ เตียงนอนที่เรา ได้นอนมาเป็นระยะเวลานานสองปีนะคะ เราจะต้องโบกมือ bye bye แล้ว และนี่คือวิวห้องนอนของเรานะคะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าอาจจะครึ้มๆหน่อย ซึ่งเป็นวิวที่ดีมาก คือ I love ห้องนี้มาก เราจะต้องโบกมือ bye bye ลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนนะคะที่จะช่วยขนของให้เรา เป็นคนดีมาก แม้ว่าเพื่อนจะนอนแค่สองชั่วโมงก็ตาม ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยขนของให้ เราหนีก่อนดีกว่า
ดูดูดูรอบนึง
หมดแล้วค่ะ ห้องที่เราขนของออกแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณเดียก็ทำการเช็คห้องว่าเหลืออะไรขาดหายอยู่ไหม
โอ้ขอโทษนะคะทำไมวะขอโทษค่ะ
ไปค่ะ
คน
<laughs> ฉันจะ
คุณพี่จะให้หนูเป็นยังไง
ต้นคริสต์มาสคริสใจเกือบลืมแล้วไหมล่ะมึง
เออไม่มีใครสนใจต้นคริสต์มาสเลย อ้าวเหี้ยแม่งหล่นไปแล้ว
ขาดเหรอ
เออ ทิ้งเลยไหม
งานยากละ
ไข่มาก
ไข
ไม่เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นี่ลากไป
อู้
หมดเลยเหรอ แหมถ่ายไม่ต้องถ่ายแล้วแค่เนี้ยมึงดูที่ว่ากูขนก่อน
เสียดายมาถ่ายไม่ทัน ขอบ
หลายรอบแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณนะทุกคนที่ช่วยกันขนของให้เรา ทุกคนก็ขนของกันแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือห้องใหม่ของเราค่ะ
งั้นหนูชอบ
เราก็ย้ายมาที่ห้องใหม่แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือห้องยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ แต่เราจะพาทัวร์แบบนิดนึงเบาๆ อันนี้เป็นโซนครัวนะคะ นี่คือห้องนอนของเราค่ะ ยังรกๆอยู่ ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ ยังพอแบบเออมีหน้าตรงหน้าต่างนะคะ ของคือแบบว่ายังแบบวางกันแบบกระจัดกระจายอยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบว่าเก็บให้เรียบร้อยดีเท่าไหร่ อันนี้เป็น second room ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ second room ห้องนี้เลิศตรงที่มีหน้าต่างค่ะ เพราะว่าห้องเก่านี่คือแบบทึบเลย มีตู้ให้ด้วย นี่ก็จะเป็นโซนแบบว่าซักล้างนะคะ อ่านี่ก็เป็นห้องน้ำก็ห้องน้ำนี่คิดว่าขนาดเท่าเดิม
เล็กลง
จริงเหรอ
เล็กลง
คือเพิ่งทำงานกลับมาถึงบ้าน แล้วเราก็ต้องเห็นสภาพห้องของเราที่แบบว่า ของเต็มไปหมดเลย ทุกคน คือตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดี แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วอะมีของข้างนอกอีกนะ ดูสิ แล้วพรุ่งนี้ทำงานเช้าจ้ะ โอเค ทำใจร่มๆ เราจะค่อยๆทยอยเก็บนะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะทุกคน คือตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว คือที่เก็บของมันน้อยมาก แล้วไม่รู้จะเอาไปยัดไว้ตรงไหนแล้ว สรุปมันก็เลยต้องกลายมาเป็นว่ากองกองแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ของรูเมทนะคะ เพื่อนยังไม่กลับมาจัด แต่จัดแล้วอาจจะดีขึ้น หรืออาจจะต้องกองไว้แบบนี้ เพราะว่ามันที่เก็บของมันน้อยกว่าห้องเก่ามาก คือห้องเก่าเนี่ยเราสามารถยัดทุกอย่าง ไอ้พวกเนี้ยเข้าไปในตู้เสื้อผ้าได้เลย แต่พอเป็นห้องนี้แล้ว อืม อาจจะต้องดูอีกทีนะคะ อาจจะเอาวางไว้ข้างนอก ตรงแบบนอกตู้เสื้อผ้าไว้แบบนี้หรือยังไง
ทุกคนตอนนี้ก็คือตีหนึ่งครึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างแล้ว ในส่วนของส่วนกลางด้านนอกเนี่ยก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ที่เคลียร์ของเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยแบบห้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ คืนนี้ก็จะเป็นคืนแรกนะคะที่ได้นอนห้องใหม่ ถามว่าโอเคไหมก็ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าห้องอ่ะมันเล็กกว่าห้องเก่านะคะ ห้องนี้ที่เราย้ายมาเนี่ยมันเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำทุกคน ยังแชร์เหมือนเดิมสี่คนนะคะ จากห้องเดิมเนี่ยที่มันสองห้องนอนสองห้องน้ำก็เป็นไปตามราคานะคะ ราคาก็ถูกลง ถ้าพูดในเรื่องของวิวห้องติ๊กชอบห้องเก่ามากกว่า มันเห็นถนนข้างหน้าแบบเห็นแทรม เห็นรถไฟ เห็นโคเห็นผู้คนว่าโอเควันนี้คืนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง มีคนยังเดินอยู่กลางถนนไหม แต่ว่าจากวิวห้องเนี้ยไม่ว่าจะเป็นมุมฝั่งห้องติ๊ก ห้องอีกห้องนึง หรือว่าจะเป็นตรงระเบียงอ่ะ มันเห็นแต่แบบตึกหมดเลย ซึ่งตึกเนี่ยก็คือเป็นตึกแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ แบบติดติดติดกัน คือมองเห็นห้องตรงข้ามได้อะ เออว่าแบบเขาทำอะไรอยู่ แล้วก็ที่เก็บของน้อยกว่า ห้องน้ำเล็กกว่า ห้องนอนเล็กกว่า living room เล็กกว่า ระเบียงเล็กกว่า <coughs> แน่นอนนะคะ ห้องมันเล็กกว่า สัดส่วนทุกอย่างมันก็เล็กลงไปตาม อ๋อ แต่มีห้องนึงที่ใหญ่กว่าเดิม ก็คือห้อง second room ค่ะทุกคน ห้อง second room อ่ะดีขึ้นกว่าห้องเดิมนะ เพราะว่าห้องเดิมอ่ะมันจะไม่มีหน้าต่างเลยทุกคน มันจะแบบทึบหมดเลย แต่ว่าห้องเนี้ยมีหน้าต่างแล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ มันให้ความรู้สึกแบบดูปลอดโปร่งมากกว่าทุกคน ไปนอนแล้วดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่
ห้องจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ จะพามาเดินดูกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนชั้นรองเท้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้ากำลังอบอยู่เลย อบเสร็จแล้วพอดีด้วย แต่ยังไม่ได้ออกมา โซนของตู้ตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บพวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้คือเราไม่ได้ใช้แล้วนะ เครื่องที่ใช้จริงอยู่ข้างนอก แล้วก็มีเก็บของข้างบน อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้คือสี่คนใช้ร่วมกันนะ มีเครื่องชั่งน้ำหนักใดๆ ของก็คือวางแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่พอจริงๆทุกคน ของเอ่ยอะไรเอ่ย ห้องริมประตูห้องแรกนี้เป็นห้องนอนนะคะ เป็นของพี่ที่เขาอยู่ด้วยอีกห้องหนึ่ง เป็นห้อง second room แบบนี้นะคะ สามารถเปิดหน้าต่างตรงนั้นได้ ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งตู้เย็นค่ะ มีเวรทำความสะอาดเรียบร้อย ตู้เย็นของเราก็คือนี่จัดระเบียบเวอร์ นี่ของกินแน่นสุดๆ ในส่วนของด้านบนเป็นตู้เก็บของค่ะ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานแล้วก็เป็นเครื่องอบ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของเก็บเครื่องปรุง ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนครัวค่ะ นี่มีอุปกรณ์ครบเรียบร้อยเหมือนเดิม แต่เราก็คือย้ายมาทั้งหมดจากบ้านเก่านั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมาแบบเออจัด organize ใหม่เอามาใส่ลิ้นชักแบบนี้เนาะ จากที่ตอนแรกอ่ะมันอยู่แบบชั้นบนอะไรเงี้ย ด้านนี้ก็จะแบบเออเก็บอุปกรณ์หม้อ ทางนี้ก็แบบเป็นเก็บของอีกแล้วนะคะ ด้านนี้เป็นของพี่อีกห้องหนึ่งนี่ก็ของไม่เยอะเท่าของเราเลย ทุกอย่างก็คือย้ายมาจากบ้านเก่า อันนี้ก็คือเป็นถังขยะรีไซเคิลกับถังขยะทั่วไปนะคะ หันมาโซนนี้ก็เป็นโซน living room นะคะ นี่มีโต๊ะกินข้าว นี่คือกระเป๋าของทุกคนทั้งหมดมากองรวมตรงนี้แล้ว นี่จะมีโซนนั่งเล่น เก็บของใดๆทิชชู่เครื่องดูดฝุ่นที่บอกนะคะ ว่านี่ได้เครื่องใหม่มาใหญ่กว่าเดิม มีระเบียงที่กว้างใหญ่ไพศาล โซนนี้ก็จะเป็นโซนมุมต่อขนตาของเรานะคะ พาออกไปดูระเบียงนิดนึง นี่มีราวตากผ้า เป็นวิวตึกค่ะ ไม่ใช่แบบเป็นวิวแบบมาเวลเหมือนครั้งที่แล้วแล้ว ตรงระเบียงเนี่ยสามารถเดินออกไปทางนี้ได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งต้นคริสต์มาสของเรา ล้มลง โอ้คือน้องเคลอะมาก นี่จ้ะระเบียงก็กว้างมาถึงตรงนี้เลย วิลมแรงมาก เป็นวิวตึกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบบอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้ เออ ก็โอเคอยู่ เข้าก่อน หนีก่อน ลมแรง เราก็ตั้งราวตากผ้านะคะ แล้วก็ ที่ถูพื้นไว้ข้างนอก มาจากห้องนี้เป็นห้องนอนของดิฉันเองกับรูมเมทคนดีคนเดิมนะคะ ต้องบอกว่าห้อง master รู้สึกว่ามันกว้างขึ้นเหมือนกันนะ ดูสิ มีพื้นที่ตรงเนี้ย เออ แบบกว้างอะ แล้วก็กระจกก็คือ แบบนี้เลย เห็นวิวนะคะ หันมาทางด้านนี้ก็คือเป็นแบบมุมเก็บของ แต่ว่าที่เก็บของอ่ะก็คือน้อยกว่าห้องเดิมนะคะ เนี่ยตู้เสื้อผ้ามันเล็กแค่นี้เองแล้วเราแบ่งกันสองคน ซึ่งมันแบบไม่พอ ดูสิก็คือแบบโอ้เต็มไปหมด รูมเมทดิฉันก็เลยซื้ออันนี้มาเพิ่มนะคะ ว่าแบบเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วเอออยากจะแบบแขวนแขวนไว้อะไรแบบนี้ เป๋าเราก็เยอะซะเหลือเกิน เพื่อนก็เลยไปซื้อไอตัวห้อยมาต้องยกความดีความชอบให้เขานะ